ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมา แนะนำและเสนอนะครับ นะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางขนาดห้ามิลนะครับผม นะครับมัดสำเร็จพร้อมใช้นะครับ นะครับมัดสำเร็จพร้อมใช้นะครับ นะครับ สามเส้นหนึ่งร้อยบาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับยางซูเปอร์แบ็กนะครับ มัดสำเร็จพร้อมใช้เหมือนกันนะครับผม นะครับอันนี้ก็ สามเส้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม ยังไม่รวมส่งนะครับ นะครับอันนี้เป็นยางขนาดหกมิลนะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางขนาดเจ็ดมิลนะครับสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ นะครับก็ ถามว่าไอเรื่องความแข็งก็จะแข็งกว่าหกมิลสักหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ ให้สังเกตดูรูนะครับอันนี้จะเป็นยางขนาดสี่สิบนะครับ วงในนะครับ วงในจะเป็นขนาด สี่มิลนะครับ วงในรูนะครับจะเป็นขนาดสี่มิลนะครับ ส่วนวง ส่วนวงรอบนอกนะครับจะเป็นขนาดเจ็ดมิลนะครับ นะครับไม่ใช่สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนหกมิลตัวนี้นะครับจะเป็นสามศูนย์หกศูนย์นะครับ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสองศูนย์ห้าศูนย์นะครับ อันนี้จะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ นะครับ ก็จะยกระดับความแข็งจากหกมิลมาสักหน่อยนะครับ ไม่แข็งอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ก็ คิดง่ายๆนะครับ เส้นละสี่สิบบาทนะครับผม ยางมัดสำเร็จนะครับสามเส้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผมมีพร้อมเสิร์ฟนะครับ